สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เจนนี่ชิดา แอล
Channel วิงการเดียมเลวิโอซา
วิงการเดียมเลวิโอซา
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดการ์ดแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
นี่นะครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์สาวกแฮร์รี่ห้ามพลาดนะคะ
จะได้เป็นของสุ่ม
เป็นของจากในหนังเลยนะทุกคน
คือแล้วก็มีลายเซ็นเขาด้วย ก็
กล่องนี้นะคะ ราคา ยี่สิบเค บวกบวก
ใช่ ตัวนี้เอ่อกล่องนี้นะครับ เป็นของ Wizards of the Coast นี่ที่เห็นอยู่ครับ แต่แต่ไม่เหมือนของอันนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นของ Art Box
นี่
Art Box เขาจะเอาพวกลายเซ็นมาลงด้วยในกล่อง
นี
ลาย่เซ็นไอ นักแสดง
นักแสดงในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
ใช่แล้วก็เป็น Movie Prop ก็คือชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนจากในหนังเนาะ ถ้าเป็นของบริษัทเนี้ยคือจะมีชิ้นส่วนในหนัง
ใช่
แล้วก็จะมีลายเซ็นด้วย แต่ถ้าโชคดีก็คือข้างในเนี่ยจะแพงกว่า
กล่อง
กล่องอีกที่เราซื้อมาเนาะ
แต่ว่าส่วนตัวนี้
ส่วนตัวนี้จะคนละบริษัทกันข้างในจะมีเป็นการ์ด
จะไม่ ใช่เช่นแบบนี้ครับ ผมเปิดมาได้ โชคดีเหมือนกันเนาะ ได้แฮร์รี่พอตเตอร์มาด้วย
ไหน นี่มันจะวิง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  เย้แล้วอันนี้เอาไปเกรดได้ไหมการ์ดเนี่ยเอาไปเกรด
เกรดได้ครับ ก็คือไปส่งไปเกรดก็คือการที่จะให้ประเมินสภาพ คือยิ่งสภาพเยอะเท่าไหร่ ราคาก็จะได้แพงเท่านั้น
อะแฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่
เกินไป
ต่อ
ใช่มันให้มันไม่ได้
อัสคาบันนะคะ โอ้ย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 
อุ้ย ได้แล
การ์ดแลนะคะ
ใส่เลย
นี่ อันนี้ก็คือที่เปิดเมื่อกี้นะคะ เป็นปึกเลยนะ กล่องนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย เปิดกล่องสองหมื่นมาทิ้งนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆนะ นี่คือทิ้งนะคะ ได้แค่นี้เอง ห้าใบนะคะที่แลๆนี่ Harry and the Gang นี่ วอลเดอมอร์นะคะ อัมบิดคนเดิม คนดีคนเดิม ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว เราจะมาเปิดกล่องสุ่มอีกกล่องหนึ่งนะคะว่า เจออะไรเด็ดๆไหม คือถ้าไม่เจอนี่คือ fail นะ ขอให้เจอ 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 ขอให้เจอนะ ถ้ามีลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยคือปังเลยนะ ขอได้ลายเซ็นใช่ไหมซึน
อันนี้ขอให้ได้ ขอให้ดี ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้โดน
เราจะมาเปิดอีกกล่องหนึ่งในราคา ราคา
พอๆกันครับ
ราคาพอๆกันเลยนะคะ อันนี้กล่องที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็ มีทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย กล่องในโลกใบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งใน เจ็ดพันห้าร้อย นะ
ว้าว
เออ
ใช่แล้ว
ดูมหัศจรรย์มาก หนึ่งใน เจ็ดพันห้าร้อย นี
นี่
อุ้ย่ เฮ้ย
โชว์กล้องหน่อยสวยไหมสวย
เจ๋ง
<laughs> ใช่ดูข้างหลังด้วย
ดูข้างหลังนะคะ เออ
สวยมากแล้วก็จะ sleeve แล้วกัน
สวยมาก
sleeve เลย sleeve เลยครับ
สลีปหลับ
นั่นนอน
เออ
โอเคเราจะทำเหมือนกันก็
เราจะเราจะแกะหมดเลยเหรอ
ใช่เขาเก็บเลย
มันเห็นไหมอะ
เรื่องของฟิวส์
ต้องอย่างนี้ ได้ซูม
นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ยังไม่ได้อะไรดียังไม่ได้อะไรดี เฮ้ยเหมือนได้การอะไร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 บางอย่าง
เฮ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ยเจ๋ง
แฮร์รี่
สวย อุ้ย ทำไมมันมีเหมือนเรือโจรสลัดอะเราไม่เคยเห็นเลยนะในหนังอะถ้าใครรู้ช่วยบอกที มันคือเรืออะไร ใช่ไหมเซินบงบง บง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 เฮ้ยเฮ้ยลายเซ็นเฮ้ยเจอลายเซ็น
เฮ้ย ลายเซ็น ของจริง
ลายเซ็นลายเซ็นของดัมเบิลดอร์จริงๆในหนังทุกคนแต่คือถ้าสมมติมีแล้วเนี่ย เก็บแล้วราคาขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ได้จกตานะจ๊ะ
ไอ้ลบมาไหนจะลบ
อย่าลบ อย่า อันนี้เป็นลายเซ็นของคนที่แสดง ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะได้รับบทเป็นดัมเบิลดอร์จริงๆนะคะ
ใช่ เฮ้ย
เพื่อของเอ้ยอะไร
ได้ของ ได้ของดี
ของอะไรอ่ะดูหน่อย
ให้เจนนี่เปิดแล้วกัน
ได้ของดีอะไร
อย่าเพิ่งให้โชว์กล้องโชว์กล้อง
โชว์กล้องไม่รู้เจนี่อันนี้เจนี่ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
ฮะ
ของดีเนี่ย
อันนี้
ใช่
คืออะไรเฮ้ยเพิ่งเห็น
มันคือ movie prop โชว์กล้อง
เฮ้ย อันนี้นะคะคือ movie prop นะคะเป็นชิ้นส่วนจากในหนังเนาะเป็นเสื้อ
ของ
เสื้อคลุมของเซตเซดริกดิกอรี่นะคะเป็นสีเหลือง
นี่นะครับเมื่อกี้ที่ลายเซ็นที่เมื่อกี้ได้มาไป
เฮ้ยปัง
search ใน
และไปไกลๆ
eBay ดู
ไป search ใน eBay ดูนะคะเป็นของจริง
หนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
ในราคา หนึ่งหมื่น บาทตกใบนี้ปัง
นี่เดี๋ยวเพิ่งหันหลังก่อน
เป็นใบที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีทั้งหมด เจ็ดร้อย ใบในโลก
ใช่ ปังปุริเย่
ฮะ
ปังปังปุริเย่
ไปเอามาจากไหนเนี่ย รู้คำศัพท์เยอะ ปังปังปุริเย่วัตานาเบะ
ไอโกะ
เออ
เจ๋งมากเลยอะ costume card อะ
ใช่เจ๋งมาก
จับ
แล้วบวกกับความที่ บวกกับความที่เราชอบแฮร์รี่ด้วย
มาอันนี้น่าส่วนหัวเขานะส่วนผมเขา
ดมหน่อย เฮ้ยกลิ่นเซดริกดิกอรี่จริงๆหรอ
มีกลิ่นด้วยเหรอ
เซดริกสุดหล่อของฉัน ก็วันนี้นะคะ เราสองคนก็ได้การ์ดที่ โชคดีมากๆนะคะคนที่ชอบแฮร์รี่เยอะมากนะ ไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะ ก็วันนี้นะคะพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นิชิดา channel
เดี๋ยวเขาน่าจะเอาของดีๆมาโชว์ตึ๊ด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 
สองสามเอ็ด